วันนี้เป็นวันเกิด วันที่เธอได้เกิดมาใช่ไหม ฉันคงไม่มีอะไรมากมาย นอกจากอวยพรให้เธอ อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี อย่ามีเรื่องร้าย ให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อบอบ
รถตับกัน
เป่า เอามา 3 คนนะ อธิษฐาน ไม่ เอามือ เอามือปัด ไม่ต้องเป่าน้ำลาย โควิด
โอ้ อันนี้เขาเป็นกันมาหมดแล้ว โอ้
สาธุ
ขอให้กลับไปคุณแม่บ่ถืกผัวด่าเด้อ สาธุ
มีความสุขมากๆ นะคะ
อ้าว มาเนี่ย
ค่าเค้กเท่าไหร่ครับ